สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมอยู่ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีนะครับ เรามีสินค้าที่มาจากหลายๆจังหวัดเกือบทั่วประเทศนะครับพัทลุงเราก็มาร้านนี้คือร้านถั่วตัดควนปรงพัทลุงสวัสดีครับ
ดีค่ะ
เป็นไงบ้าง
ก็ได้อยู่ค่ะ
พอได้เนาะอืมก็เอาใจช่วยนะครับไปจนถึงวันที่เท่าไหร่
ค่ะ จ้า ยี่สิบสี่ค่ะ
ยี่สิบสี่จะอยู่ครบยี่สิบสี่นะเอาครับท่านฟังคลิปนี้แล้วถ้าอยู่ที่สุราษฎร์หรืออยู่จังหวัดไหนก็ตามถ้ามาเที่ยวที่เซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีขอเรียนเชิญที่นี่นะครับมีถั่วตัด
ค่ะ
หลากหลายชนิด มีมะม่วงนี่ด้วยเขาเรียกกันมะม่วงอะไร มะม่วง หิมพานต์
หิมพานต์ฉ่ำน้ำตาลโตนด
ชาติน้ำตาลโตนดรับรองว่าอร่อยเนาะเท่าไหร่ครับนี้
สามห้าค่ะสามแพ็คร้อย
สามสิบ สามแพ็คร้อยสามสิบห้ามีถั่วตัดมีหลากหลายชนิด แล้วก็มีกะละแมด้วยนะครับ กะละแมพัทลุงรับรองคุณภาพ อันนี้ขนมตุ๊บตับ
ตุ๊บตับห่อใบไม้ไผ่ทำแบบโบราณ
อืมตุ๊บตับ เป็นเป็นแพ็คเป็นถุงเนาะแพ็คเท่าไหร่ครับนี้
สามห้าเหมือนกันค่ะสามแพ็คร้อย
สามสิบห้าราคาเท่าเท่ากันส่วนมาก
ค่ะ